ทับทิม ฉันมีเรื่องอยากจะขอเธอ ไหนๆ เราก็แต่งงานกันแล้ว เป็นผัวเมียกันแล้ว ฉันก็เลย อยากจะขอ
ฉันหิวน้ำอ่ะ ขอไปเอาน้ำก่อนนะ น้ำเสียงแบบนั้น ท่าทางแบบนั้น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบนั้น แต่งงานกันก็แล้ว สารภาพความรู้สึกก็แล้ว นอนบ้านเดียวกันก็แล้ว นอนเตียงเดียวกันก็แล้ว แต่ก็เหลืออีกแค่อย่างเดียว ที่ยังไม่แล้ว โอ๊ย โอ๊ย คิดอะไรเนี่ย ทิม โอ้ย ทำไมคืนนี้อากาศมันร้อนวูบวาบขนาดนี้วะเนี่ย เป็นเพราะนายคนเดียวเลย อีปาโทน แล้วถ้าเกิด เขาขอเราขึ้นมาจริงๆ เราควรจะยอมไหมอะ ไม่ยอม ยอม ไม่ยอม ยอม ไม่ยอม ยอม
ยอมอะไรอ่ะ
ยอมนายไงเรา
ฮะ
เฮ้ย
ยอมอะไร
ไม่ใช่ไม่ยอมไม่ใช่ไม่ได้พูด
ยอมอะไรเนี่ย
ไม่ยอมเอ้ย
ฮะ
ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย
เธอเพิ่งพูดว่ายอมอยู่เมื่อกี้
ยอมอะไรเรา ไม่ได้ยอมเอ้ยไม่ใช่ฉัน ไปนอนก่อนนะ
เดี๋ยว นี่
อะไรเนี่ย
ห้องนอนอะอยู่ทางนี้
ก็ปล่อยได้เรา
เดี๋ยวสิ ขอกอดให้หายเหนื่อยหน่อยไม่ได้หรือไง
นี่นายโทนแล้วเมื่อกี้นายมีอะไรจะบอกฉัน มันคืออะไรหรอ
เออ จริงด้วย เรื่องที่ฉัน อยากจะขอเธอ
บอกฉันมาสิ
แต่ เธอต้องสัญญาก่อนนะ ว่าจะไม่โกรธอ่ะ
มีอะไรก็บอกมาเถอะนะ
ที่ฉันอยากจะขอเธอก็คือ
ชื่อโทนเจ้าพระยากราบวันทาตรงหัวใจ เสียงเพลงสะท้อนดังก้องไกลทั่วแผ่นน้ำลุ่มเจ้าพระยาที่ล่องไหล ทุกแดนทั่วแคว้นให้บทเพลงได้กล่อมใจ เป็นสื่อแทนใจให้ขับขาน เพลงรักเจ้าพระยา เพลงรักเจ้าพระยา เพลงรักเจ้าพระยา